بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งท่านครับ29วันเกือบจะเต็มๆแล้วรอมฎอนอยู่กับเราและรอมฎอนกำลังจากเราไปพี่น้องครับ เราเหลืออะไรไว้บ้างเก็บอะไรไว้บ้างในขณะที่รอมฎอนกำลังจะจากเราไป ทำให้ได้นึกถึงหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทหนึ่งครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่ามันดะคอละอะลัยฮิรอมฎอนบุคคลใดก็ตามที่รอมฎอนนั้นได้มาเยือนเขาซุมมันสละคะ ต่อมา รอมฎอนนั้นก็จากเขาไปวะลัมยุกฟัรโดยที่เขาไม่ได้รับการอภัยรอกิมะอัมฟุรอจลิน มันช่างน่าอับโชคมันน่าช่างอับโชคมันช่างน่าอับโชคยิ่งสำหรับคนดังกล่าวรอมฎอนผ่านเข้ามาเยือนเข้ามาเสร็จแล้วจากเข้าไปโดยที่เขานั้นไม่ได้รับการอภัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับหะดีษนี้ในทำนองเดียวกันอีกรายงานหนึ่งในขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขึ้นมิมบัรเนี่ยท่านกล่าวว่าอามีนอามีนอามีนถึง3ครั้ง บรรดาซอฮาบะห์ได้ถามว่ายารอซูลุลลอฮ์ที่ท่านกล่าวอามีนนั้นเป็นเพราะอะไรท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เฉลยครับว่าหนึ่งในอามีนที่ท่านได้กล่าวไว้นั่นคือท่านญิบรีลได้กล่าวว่าบุคคลใดก็ตามที่รอมฎอนนั้นได้เข้ามาหาเขาเสร็จแล้วรอมฎอนนั้นก็จากเขาไป โดยที่เขานั้นไม่ได้รับการอภัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานรกนั้นเป็นที่พำนักของเขาเราขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงให้ผู้นั้นได้ห่างไกล นะครับและท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ทรงกล่าวอามีนพี่น้องครับนั้นเรื่องนี้สอนอะไรกับเราครับสอนกับเราไว้อย่างดีมากเลยพี่น้องครับว่ารอมฎอน เยือนเรารอมฎอนกำลังจะจากเราไปแล้วได้อะไรไว้บ้างเหลืออะไรไว้บ้างในรอมฎอนหรือรอมฎอนทิ้งร่องรอยที่ดีอะไรกับเราไว้บ้างน้องครับรอมฎอนทิ้งร่องรอยให้กับเราไว้หลายๆอย่างเราได้เคย อดเราได้เคยลำบากเราได้เคยสละความสุขส่วนตัวในขณะที่เราได้ถือศีลอดเพื่อแลกกับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราได้ทำเรื่องนี้ไว้เราได้ปรับปรุงเราได้ฝึกตนเองกับเรื่องนี้นะครับประมาณ 29-30 วันครับนำครับความทุกข์ความยากลำบากที่เกิดขึ้นเพื่อแลกกับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งนี้มันเป็นสิ่ง ที่สอนกับเราครับย้ำเตือนกับ เรา
يسأل سائل عن حديث رغم أنف.
ทำให้เรานั้นได้มีความตระหนักและทำให้เรานั้นได้รับบทเรียนครับว่า รอมฎอนได้สอนกับเราครับว่าฟะอินนะมะอัลอุสริยุสรอต้องยากก่อนแล้วนั้นเราจะง่าย ต้องยากก่อนแล้วเราจะง่ายพี่น้องครับในขณะที่เราได้และในขณะที่เราได้ถือศีลอดในขณะนี้นะครับ10กว่าชั่วโมงในขณะนี้เรามีความยากเรามีความลำบากเรามีความเหน็ดเหนื่อยเราต้องการน้ำต้องการอาหาร นะครับเสร็จแล้วอีกประมาณ2ชั่วโมงที่จะถึงกับเราหรือชั่วโมงกว่าที่จะถึงเรานี่เรามีน้ำเรามีอาหารเรามีความดีใจสิ่งนี้สอนกับเราครับสอนกับเราอย่างดีเลยครับ ว่าฟะอินนะมะอัลอุสริยุสรอ เรื่องต่างๆนั้นที่เกิดขึ้นกับเรานั้นมันต้องยากก่อนยากแล้วนั้นจะง่ายนะครับทำให้เราได้เข้าใจชีวิตทำให้เราได้เข้าใจโลกผ่านกระบวนการถือศีลอดครับผ่านกระบวนการถือศีลอดเป็นกฎที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเราได้ให้กับเราไว้ในการใช้ชีวิตของเราทุกคนไปนะครับว่าก่อนที่เราจะได้รับความดีก่อนที่เราจะได้รับความสำเร็จก่อนที่เราจะได้สวรรค์ไปนะครับจะต้องแลกนะครับจะต้องเสียสละครับจะต้องเหนื่อยจะต้องมีความลำบากสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งล้ำค่าไม่มีผู้ใดครับที่ได้สวรรค์แบบชิวๆไม่มีใครหรอกครับที่ได้สวรรค์นั้นแบบสบายแต่ทุกคนที่จะได้สวรรค์นั้นจะต้องผ่านกระบวนการความยากลำบากก่อนและจะง่ายนั้นรอมฎอนสอนกับเราเป็นอย่างดีให้เราได้สัมผัสพี่น้องครับว่ายากลำบากก่อนเหนื่อยลำบากก่อนเสร็จแล้วความดีกำลังรอเราอยู่ ความสำเร็จกำลังรอเราอยู่เหมือนหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกกับเราครับลิซออิมฟารฮะตานีคนถือศีลอดเนี่ยได้ดีใจสองครั้งดีใจครั้งที่หนึ่งอินดะฟิตริฮีดีใจในขณะที่ละศีลอดขณะที่ละศีลอดอีกครั้งหนึ่งอินดะลิกออิร็อบบิฮีดีใจเมื่อไปพบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสวรรค์ครับนั้นเรากำลัง ขณะนี้เรากำลังมีความเหนื่อยมีความยากลำบากกำลังหิวน้ำกำลังเหนื่อยครับกำลังร้อนนะครับแต่อีกชั่วโมงกว่าๆเรานั้นก็จะได้ละศีลอดสอนอย่างเราสอน ได้ให้เราได้คิดนะครับสิ่งที่เป็นแง่คิดที่ดีสำหรับเราเลยครับฟะอินนะมะอัลอุสรยุสรอนั่นหนึ่งในรอยของรอมฎอนที่ฝากกับเราไว้ต้องยากก่อนแล้วถึงจะง่ายถึงจะสบายประเด็นต่อมาพี่น้องครับรอมฎอนนั้นได้ฝึกเรานะครับได้ฝึกให้เรานั้นเป็นคนที่มีความซะบัรเป็นคนที่มีความอดทนครับในเดือนรอมฎอนเราได้ซึมซับ ครับความรู้สึกดังกล่าวในขณะที่เราอยู่ในเดือนรอมฎอนในขณะที่เราได้ถือศีลอดครับเรามีความซอบัรเรามีความอดทนเราบวชบาปครับเราบวชบาปเราบวชสิ่งที่ไม่ดี ขอให้สิ่งนี้ครับได้คงอยู่กับเราขอให้สิ่งนี้นั้นเป็นร่องรอยของรอมฎอนที่อยู่กับเราอยู่ตลอดเวลารอมฎอนอาจจะจากเราไปพรุ่งนี้หรือว่ารืนนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่ประเด็นสำคัญที่อยากจะฝากไว้คือสิ่งดีๆนะครับที่เราเก็บสิ่งดีๆที่เรานั้นได้รับในเดือนรอมฎอนขอให้เราได้เก็บสิ่งนี้ไว้ขอให้เราได้รักษาสิ่งนี้ไว้คือเมื่อรอมฎอนเราได้บวชบาปได้นะครับ หมดรอมฎอนไปแล้วเราก็สามารถที่จะระงับบาปนั้นได้เช่นเดียวกันเลย นั้นจุดประสงค์ของการถือศีลอดนั่นคือเพื่อให้เราท่านทั้งหลายนั้นเกิดความยำเกรงเกิดความตักวายำเกรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้สิ่งนี้นะครับได้อยู่กับเราขอให้ความรู้สึกแบบนี้ได้อยู่กับเรานะครับเตือนตัวเราเองขอให้เราได้อยู่ในกรอบอยู่ในหลักการในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อรอมฎอนจากไปแล้วครับเราก็พยายามรักษาสิ่งนี้ไว้ขณะที่เราได้ถือศีลอดเรางดเว้นบุหรี่ได้เราไม่แตะบุหรี่ได้พี่น้องครับจะดีไหมครับว่ารอมฎอนจากเราไปแล้วแต่ร่องรอยของรอมฎอนยังอยู่กับเราอยู่เราพร้อมที่จะงดบุหรี่เราจะบวชบุหรี่ต่อไปเราจะบวชบาปต่อไปนะครับสิ่งดีๆที่อยู่กับเราการทำซอดาเกาะห์การทำทานการอ่านกุรอานสิ่งดีๆนี้เป็นร่องรอยที่ดีสำหรับเราขอให้เราได้เก็บขอให้เราได้รักษาสิ่งนี้ไว้นะครับแม้รอมฎอนจะจากเราไปแล้วแต่ขอให้เราได้มีความรู้สึกความอินนะครับอยู่กับรอมฎอนนั้นอยู่กับเราอยู่ตลอดอยู่กับเราตลอดไป อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงเมตตานะครับกับเราท่านทั้งหลายโดยให้เราท่านทั้งหลายนั้นมีเครื่องมือ ในการแสวงหาความโปรดปรานจากพระองค์หนึ่งในนั้นคือรอมฎอนนะครับที่เป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญหนึ่งในนั้นนั่นคือโอกาสดีๆที่อยู่ในรอมฎอนแต่สิ่งนี้นะครับไม่ได้อยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาเป็นสิ่งที่มาชั่วคราวและก็จากเราไปแต่หลักสำคัญที่อยากฝากไว้พี่น้องครับหลักสำคัญที่ฝากไว้คำพูดของท่านอบูบักรในขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์สิ้นชีวิตครับ ท่านอบูบักรกล่าวว่ามันกานะยะบุดุมุฮัมมัดันฟะอินนะมุฮัมมัดันกอดมาตะใครก็ตามสักการะมุฮัมมัดแท้จริงมุฮัมมัดนั้นเป็นมนุษย์และก็ต้องตายวะมันกานะยะบุดุลลอฮ์ฟะอินนัลลอฮะฮัยยุนลายะมุตแต่บุคคลใดก็ตามที่สักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้เป็นอยู่ชั่วนิจนิรันดร์กำลังจะบอกครับว่า เรานะครับทำอิบาดะห์เราตออะห์กับใครครับกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นการที่เราตออะห์การเชื่อฟังการอิบาดะห์การสักการะกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอยู่ตลอดเวลาจะอยู่ในรอมฎอนหรือนอกรอมฎอนอัลลอฮ์นั้นอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาอัลลอฮ์อยู่ผู้เป็นนิจนิรันดร์ดังนั้นจึงเตือนสติกับเราครับว่าเมื่อเราได้ทิ้งร่องรอยดีๆไว้ในรอมฎอนสิ่งดีๆที่เราทำไว้ในเดือนรอมฎอนเราสักการะเราอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเดือนรอมฎอน ก็ หมดรอมฎอน รอมฎอนจากไปแล้วก็ขอให้ความรู้สึกแบบนั้นขอให้แนวทางปฏิบัติขอให้สิ่งที่เราได้ทำเอาไว้นั้นทำเอาไว้ในเดือนรอมฎอนนั้น ส่งผลให้เรานั้นได้เก็บได้สะสมได้ทำความดีนอกรอมฎอนเช่นเดียวกันนั่นคือสิ่งที่ฝากไว้ท่านครับ สิ่งที่อยากจะฝากไว้ข้อสุดท้ายนั่นคือ ตะกับบัลลอฮุมินนาวะมินกุมกุลลุอามินวะอันตุมบิค็อยรขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตอบรับอามานอิบาดะห์ที่เราได้เก็บที่เราได้สะสมในเดือนรอมฎอนสุขสันต์วันอีดครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์